ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่า challenge สนุกๆของพวกเราแล้ว วันนี้มาดูกันว่าจะมีอะไรตกใส่หัวของชาวแก๊งของเรา งั้นก็มาดูและหาคำตอบได้ในวิดีโอมาเริ่มกันเลย แล้วเข้า ฉันต้องโชคดีแน่ๆ แล้วเข้า machine อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆ แล้วกว่าสกิเทิลเย้ วันนี้โชคอยู่ข้างฉัน ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆ ที่ทำให้มีไอฉาสุดๆ เร็วเข้าเร็วเข้าสิ machine อะไรกัน อาหารแมวเหรอ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย มันเหมาะกับเธอดีนะเจนนิเฟอร์ไม่ ฉันต้องได้ขนมอร่อยๆ ว้าว มีปุ่มกดออกมาด้วย งั้นฉันขอกดก่อน อ๋อเกิดอะไรขึ้น และนี่คือแขกผู้มีเกียรติของฉัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge งั้นก็ถึงเวลากดปุ่มแล้ว เย้ ฉันต้องโชคดีแน่ๆ ฉันจะกดปุ่มสีส้ม เลือกได้ดีเจนนิเฟอร์ จะออกมาเป็นอะไรนะ มันคือนูเทลล่า เธอโชคดีสุดๆ และเพราะฉันมีนูเทลล่าเป็นถังให้เธอ และมันเป็นของเธอทั้งหมดเลยเจนนิเฟอร์ โอ้กลิ่นหอมสุดๆ นูเทลล่า ฉันไม่ปฏิเสธแน่ๆเจ้าตัวตลกเทลงมาอีก ไม่ต้องยั้งเลย ตามใจเธอ ทุกอย่างเลย เทจนหยดสุดท้าย โอ้ โอ้มีบางอย่างตกใส่หัวฉัน ใช่ มันคือถังนูเทลล่า และนี่น่าจะเป็นสัญญาณว่านูเทลล่าหมดแล้ว ของที่ถูกเทลงไปที่เจนนิเฟอร์น่าต้องอร่อยสุดๆแน่ๆ ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ว้าว เธอพูดถูกมีอา เธอได้มัชเมลโล่ และฉันก็มีถุงใหญ่ๆให้เธอ เธอจะได้ไม่ต้องทนหิวด้วย โอ้ฝนตกมาเป็นมัชเมลโล่ ฉันจะรับมันด้วยปาก เข้าแล้ว ว้าว ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เจนนิเฟอร์ เตรียมแก้วของเธอไว้นะ มีอา เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่เอานะ อย่าขึ้นเสียงสิ ดูก่อนสิ มัชเมลโล่จะขาดนูเทลล่าได้ยังไง อร่อย และเธอก็มากับความคิดดีๆ ว้าว ในกล่องของมีอามีมัชเมลโล่เต็มไปหมดเลย บางทีเธออาจจะแบ่งกับฉันบ้าง มีอานี่มันก็นานแล้วนะ แบ่งมัชเมลโล่ให้ฉันบ้างสิ เธออยากได้มัชเมลโล่เหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ เอาไปสิ มีอาทำอะไรน่ะ ฉันไม่แบ่งหรอก นี่มันมัชเมลโล่ของฉัน และฉันจะกินมันคนเดียว แต่กล้าสุดๆ งั้นฉันขอมัชเมลโล่บ้าง กดปุ่มเลย เทลงมาเลยเจ้าตัวตลก ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันไม่ใช่มัชเมลโล่ โอ้ อะไรกัน หัวของฉัน ระวัง ชัดเลยว่ามันไม่ใช่มัชเมลโล่นุ่มๆ โอ้ กระดาษชำระเหรอ งั้นนี่คือโอกาสดีๆที่จะแกล้งมีอาแล้ว เธอจะได้รู้ถ้าตะกะเกินไปจะเป็นยังไง อ๋อมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันคือกระดาษเช็ดก้นเหรอ แล้วรอยนี่มันคืออะไร นี่ เธอควรเฝ้าขนมของเธอให้ดีนะยายจอมตะกาศอร่อยจัง ฉันเลอะไปหมดเลย ฉันอยากอาบน้ำสุดๆ ไม่มีการอาบน้ำจ้ะ มีแค่เธอและปุ่ม อ่ำกันได้ ฉันจะกด2ปุ่มเลย ตัดสินใจได้ดีมาก น้ำผึ้งและแป้ง โอ้ใช่ มันต้องออกมางดงามสุดๆ เปิดฝาออกและเริ่มกัน เอามีอะไรบางอย่างถูกเทลงมาที่หัวฉัน มันหวานมาก และมันก็คือน้ำผึ้ง ฉันชอบน้ำผึ้ง ดีใจที่เธอชอบ และตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น อร่อย อย่าขยับนะ อ๋อมีบางอย่างตกลงมาใส่ฉัน อะไรขาวๆ มันใช่หิมะหรือเปล่า แต่เหมือนจะไม่ใช่ อ๋อ มันคือแป้ง ถูกแล้ว ขอให้สนุกนะ แล้วเธอคิดว่าฉันจะสนุกยังไง ไม่รู้สิมีอา แต่เธอดูดีมาก เธอเหมือนกระสอบแป้งเลยตอนนี้ พูดให้น้อยทำให้เยอะเจนนิเฟอร์ เอาล่ะ ฉันคิดว่าปุ่มสีชมพูน่าจะไม่อันตราย และมันก็ทำให้เธอได้ซีเรียลยูนิคอร์นยินดีด้วย ว้าว ฉันรู้สึกถึงมันได้แล้ว งั้นฉันจะไม่ทำให้เธอละมานอีกต่อไป อ้าปากกว้างๆนะเจนนิเฟอร์ อร่อย กินให้อร่อยนะ เพราะเธอไม่รู้ว่าโชคจะเข้าข้างอีกเธอถึงเมื่อไหร่ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันมีถังนูเทลล่า ฉันมันเก็บของกินได้ และมันยังสะดวกขึ้นที่จะกินแบบนี้ ดีสุดๆ เธอสามารถกินมันเต็มคำด้วยมือเลย ฉันหวังว่าทุกวันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เจนนิเฟอร์ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะ และฉันจะยิ่งดีใจไปกว่านี้ถ้าเธอได้เพิ่มอะไรให้ฉันสักหน่อย และเธออยากได้อะไรล่ะ โอ้ เธอได้รับนม จะเป็นอาหารเช้าได้ไงถ้าไม่มีนม ฉลาดมากเจนนิเฟอร์ แบบนี้แหละ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันจะเอาถังมารองไว้ในขณะเดียวกัน ฉันก็จะกินกินเคี้ยวๆไปด้วย อร่อย ดีจัง นี่เจ้าตัวตลกแล้วฉันล่ะ ดูสิ ฉันกดปุ่มแล้ว รีบๆโยนของอร่อยลงมาเลย ฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวังนะมิอา แต่อาหารหมาคงพูดว่าอร่อยไม่ได้ แต่มันต้องสนุกแน่นอน เยอะเหม็นสุดๆ ฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ พอได้แล้ว พอที ฉันไม่อยากเล่นเกมของแกอีกต่อไปแล้วเจ้าตัวตลก
Stop the presses!
ตราบใดที่เธออยู่ในกอง ฉันคือกฎ ตอนที่ฉันได้ออกไปจากที่นี่ เธออยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ดูสภาพของเธอสิมิอา มันดูน่ากินสุดๆ แต่ไม่มีเวลานั่งดูแล้ว มากดปุ่มต่อไปกันดีกว่า วันนี้ฉันโชคดีสุดๆ ก็กด2ปุ่มไปเลย เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก และทุกการตัดสินใจย่อมมีผลลัพธ์ตามมา คู่สุดโปรดของฉันอยู่บนหน้าจอแล้ว มาเริ่มกันด้วยไข่ดีกว่า โอ๊ยมันเจ็บ มันคือก้อนหินเหรอ ไม่ใช่ มันคือไข่สดๆเลย โชคร้ายสุดๆโดนจังๆเลย ไม่เอาน่าเจนนิเฟอร์ เธอทำใจได้หรือยัง ถ้าเธอยังจำได้เธอกดไป2ปุ่มนะ ยังไม่หมดเหรอ ตอนนี้ก็ขนนก โอ้ขนนกเต็มไปหมดเลย ใช่เลย ตอนนี้โชคไม่เข้าข้างฉันแล้ว และตอนนี้ฉันดูเหมือนไก่เลย แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเต้าตัวตลก ขนไก่ดูเข้ากับเธอมากเจนนิเฟอร์ หัวเราะไปเถอะ หัวเราะอะไรอยู่ล่ะ กดปุ่มเราเข้ามีอา เอาเลย จะกดปุ่มไหนดีนะ เอาล่ะปุ่มนี้แหละ ว้าว โชคดีสุดๆ ซอสพริกตาบาสโก อดทนไว้นะมีอา มันจะดีกว่าเธอไม่อ้าปาก ขอบคุณสำหรับความแนะนำแต่ไม่เทซอสมันจะดีกว่า มันเป็นกฎนะมีอา และเราต้องอดทน แค่ต้องรอให้มันให้หมดสินะ อ๋อ หมดแล้วสินะ อ๋อ มันเข้าปากของฉัน ฉันกำลังติดไฟ เยี่ยมเลย เอาไม่นะ ไฟไหม้ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาราดซอสพริกใส่กันนะ ไม่เป็นไรนะวีอาร์เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันใส่ชุดดับเพลิง และตอนนี้ฉันก็ดูเหมือนนักดับเพลิงเลย ถึงเวลาดับไฟ โอ้ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็เปียกสุดๆ แต่ไม่มีไฟแล้ว ทำดีมาก งั้นก็เยี่ยมเลย ฉันว่า challenge ครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดี เฮ้ยนาฬิกาปลุกแล้วสินะ ถึงเวลาตื่นแล้วสิ มาดูกันว่าวันนี้เป็นวันอะไร ฉันลืมไปสนิทเลย วันนี้เป็นฮาโลวีน นี่เป็นเรื่องดีเลย ถึงเวลาแกล้งกันแล้ว ก่อนอื่นเธอต้องแปลงโฉมนิดหน่อย งั้นเรามาเตรียมการแกล้งกันอันแรกกันเลย ฉันต้องใช้ลูกโป่ง ผ้าสีขาวและปากกาเมจิก ดูสิ มันเหมือนผีจริงๆเลย ฉันไม่คิดว่ามันจะออกมาเหมือนจริงขนาดนี้ ฉันจะเอาไปแขวนที่ห้องของมีอา เยี่ยม เธอยังหลับอยู่ นี่แหละโอกาสของฉันเลย ฉันจะแขวนไว้ตรงนี้บนหน้าของเธอเลย ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีถุงมือน่ากลัวน่ากลัวอีกด้วย ฉันจะใส่ให้มีอา มันออกมาเลิศมาก ชอบเข้าข้างฉันสุดๆ ที่เหลือก็แค่โรยลูกปัดไว้ที่พื้น ฉันนึกออกเลยว่าถ้าเหยียบมันจะเกิดอะไรขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเมือกเหนียวๆ ยืดดีจริงๆ ฉันไม่อยากเอามันออกจากมือเลย แต่เพื่อการแกล้งเธอกันนะ และก็เรียบร้อย สุดท้ายฉันจะแปะโปสเตอร์กับรูปอิฐไว้ที่ประตู มาดูกันว่ามินทาอาจะหาทางออกได้ไหม นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้คุณพระ ฉันถูกผีหลอก ช่วย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ของจริง มันต้องเป็นฝีมือซูซี่แน่ๆฮะ ไม่นะมือฉัน ใจเย็นๆมีอาอย่าตื่นตระหนก มันก็แค่ถุงมือ งั้นต้องถึงเวลาไปคุยกับซูซี่แล้ว เธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ โอ้มีอะไรติดหน้าฉันเนี่ย ให้ตาย เป็นเช้าที่แย่จริงๆ เดี๋ยวก่อนเถอะซูซี่ กำแพงเหรอ แล้วกำแพงมาจากไหนเนี่ย นี่มันบ้าไปแล้ว ไงมีอาสุขสันต์วันฮาโลวีน เธอทำตัวเองนะซูซี่ ฉันจะเอาคืนเธอบ้าง ถึงเวลาแกล้งของฉันแล้ว เชื่อฉันเถอะมันจะต้องน่ากลัวของเธอแน่นอน ฉันจะใช้ผ้าผืนใหญ่ๆสีดำและทำเป็นหลุมตรงกลาง ตอนนี้มาดูกันว่ามันจะลึกลับขนาดไหน และฉันใช้ถังป๊อปคอร์นวางไว้ตรงกลาง และตัดตูดมันออก เอาล่ะ ตอนนี้ก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไป เพื่อจะได้กลบมัน เยี่ยม งานเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งพวกเธอชอบโฉมใหม่ของฉันไหม ไม่น่ากลัวเหรอ เพื่อจะสร้างบรรยากาศสุดแสนน่ากลัว เธอต้องเปิดหนังสยองขวัญและปิดไฟด้วย ตอนนี้ก็เงียบๆนะ รอดู และฉันจะซ่อนอยู่ใต้นี้ โอ้หนังสยองขวัญเหรอ เยี่ยม ฉันอยากดูอยู่พอดี แถมยังมีป๊อปคอร์นด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันคงคิดไปเองมั้งเซอร์ไพรส์เอาไม่นะ มีคนกัดนิ้วของฉัน อะไรกันเนี่ย มีปีศาจอยู่ในกล่องเหรอ เธอเดาถูก ฉันต้องหนี โทษทีนะมิอา แต่ฉันยังหยุดตอนนี้ไม่ได้หรอก ฉันยังมีวิธีแกล้งอีกเพียบ และสำหรับอันต่อไปฉันจะใช้มือยาง มันดูเหมือนจริงเลยใช่ไหม และกระเป๋าเครื่องมือ เพราะเราต้องใช้สว่าน เยี่ยม ถึงเวลาตกแต่งห้องสำหรับปาร์ตี้แล้ว แต่จบไม่ได้เลย ฉันว่าเธออยากจะให้ช่วยนะ ดูสิว่าฉันมีอะไร ให้ฉันทำนะ ขอบคุณนะซูซี่ เอาฉันอยากจะจาม เอาไม่นะ ฉันจะลงไปบนมือของตัวเอง ช่วยที ซูซี่แล้วเราทำยังไงยังดี เอาไม่นะรูเบล่มเลย ฉันจะเป็นลม ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอเชื่อเต็มๆเลย นี่มันมือซูซี่เหรอ มันไม่ใช่ของจริง ฉันถูกหลอกอีกแล้ว งั้นครั้งนี้ฉันจะแกล้งให้หนักกว่าเดิม มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง ใช่เลย ฉันว่ามันเหมาะสุดๆกับการแกล้งครั้งต่อไป พอดีเป๊ะ เยี่ยม แล้วก็คลุมด้วยสมอง ดูดีมากเลย แต่ยังเหมือนขาดอะไรอยู่นะ และใช่เลือดไง ฉันใช้เลือดปลอม แล้วก็ขยำด้วยผ้าพันแผล จากนั้นฉันจะเอามันมาพันไว้ที่หัว เป็นฉันก็คงกลัวเหมือนกัน มันดูสยองสุดๆเลย แต่ฉันจะใส่วิกไว้ก่อน ซูซี่จะได้ไม่สงสัย ฉันว่ามันเข้ากับฉันดีนะ น่ารักจริงๆ สุดท้ายก็แค่แปะป้าย ฉันจะแปะไว้ที่หลัง เพื่อจะทำให้ซูซี่ดึง ไงมีอา นั่งลงสิ มาดูหนังสยองกัน อะไรติดหลังเธอน่ะ ก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ดึงเปียใครเลย อะไรเนี่ย ฉันว่าฉันเพิ่งดึงหนังศีรษะของเธอออกมา เซอร์ไพรส์ซูซี่ ตลกสุดๆ ฉันหลอกเธอได้ หลอกหรือเลี้ยง แขกคนแรกของเรามาแล้ว ไง นี่สำหรับเธอ จริงๆ เธอควรเอาไปแค่อันเดียวนะ ไม่ใช่ทั้งหมด ฮะก็ได้ เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเขาสักหน่อย ฉันจะทำขนมไข่สุดพิเศษ และฉันใช้ไข่จริงๆ เสียบไว้ด้วยไม้และห่อให้สวยงาม ออกมาดูดีใช่ย่อยเลย มันดูดีมาก หลอกหรือเลี้ยง เธออีกแล้ว เอาไปสิ ฉันทำขนมแบบใหม่มาให้ มาดูกันว่าเธอจะชอบมันขนาดไหน เยี่ยมสุดๆ ดูเหมือนว่าฉันเอามาหมดเลย ฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์ อีไข่สดน่าเสียเสียนสุดๆ จะอ้วก ฉันกำลังสนุกสุดๆ และฉันก็หยุดไม่ได้ เราต้องมาหาวิธีแกล้งใหม่ๆกัน และฉันต้องใช้ฟักทองสัญลักษณ์ของฮาโลวีน ฉันทำ jack-o'-lantern ออกมาสวยๆเลย ที่เหลือแค่ใส่เทียนลงไปข้างใน เรียบร้อย ฉันว่าฉันควรวางมันไว้ใต้เตียงของซูซี่นะ ดีนะที่เธอไม่อยู่ที่นี่ ฉันต้องรีบก่อนที่เธอจะมา เยี่ยม jack-o'-lantern เข้าที่แล้ว แต่ยังไม่หมดนะ ฉันต้องใช้รองเท้าของซูซี่และสีแดง ฉันจะทาสีแดงไว้ มันจะทิ้งรอยเลือดสีแดงไว้บนผม ไม่มีอะไรดีไปกว่าการแกล้งแบบคลาสสิกแล้วล่ะ สีพร้อมแล้ว ฉันจะวางมันไว้บนผมให้เรียบร้อย เยี่ยม วันนี้เป็นวันที่ยุ่งสุดๆเลย ฉันเหนื่อยจัง นี่มันอะไรกันเนี่ย มันดูเหมือนเลือดเลย โอ้พระเจ้าฉันกลัว มีคนเข้ามาในห้องฉันแน่ๆ โอ้ไม่นะ ต้องหนีออกไปแล้ว เธอดูตลกมากเลยซูซี่ แล้วทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะว่ามันต้องเป็นฝีมือเธอแน่ๆ หยุดหัวเราะฉันได้แล้ว ออกไป ไม่โดนไม่โดน ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอโยนหมอนใส่ฉันเลย ฉันต้องเอาคืน แบบนี้แหละ ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะเอาผ้าเช็ดตัวขาวๆนี้มา วางไว้บนพื้น และทิ้งรอยมือสีเลือดของฉันลงไป ฉันรู้ว่านี่มันทำให้ซูซี่กลัวยิ่งกว่าอะไรในโลก และนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ เยี่ยม ฉันจะปั๊มลงไปอีก ตอนนี้ก็แค่เอาผ้าเช็ดตัวแขวนไว้ที่เดิม เท่านี้แหละ ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยใช่ไหม แต่แค่ผ้าเช็ดตัวยังไม่พอเราต้องคิดเพิ่ม แล้วถ้าใส่สีแดงลงไปในฝักบัวอาบน้ำล่ะ นี่ต้องทำให้เชลซีกลัวสุดขีดแน่ๆทุกอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญฉันจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้ อาบน้ำแล้วจะต้องทำให้เธอผวาสุดๆ และสุดยอดความคิดอีกอย่างฉันจะทิ้งข้อความน่ากลัวน่ากลัวของสบู่ไว้ที่กระจก นี่จะต้องเป็นเชือกเส้นสุดท้ายของซูซี่แน่ๆฉันกำลังดูเธออยู่ ฉันว่าไม่เหมือนน่ากลัวพอแล้ว ฉันอยากเห็นปฏิกิริยาของซูซี่สุดๆ แต่ที่สำคัญอย่าให้ฉันรอเก้อนะ ถึงเวลาล้างเนื้อล้างตัว การอาบน้ำทำให้ฉันผ่อนคลายเสมอ น้ำอุ่นจัง แต่ทำไมเป็นสีแดงล่ะ นี่มันใช่เลือดเหรอ ต้องเป็นฝีมือมีอาแน่ๆฉันจะเช็ดตัวก่อนแล้วฉันจะหาตัวเธอ โอ้ไม่นะผ้าเช็ดตัวมีแต่เลือดนี่มันอะไรกัน มีคนกำลังตามฉันหรือเปล่า นี่มันฝันร้าย ฉันต้องหนี